คุณน่ะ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 พี่น้องเบิ้ง เบิ้งความเก่งมัน คุณน่ะ โอ้โหขอแน่นจริงขอแน่นจริงแน่นจริงแน่นจริงแล้วมันลังไว้อะพี่มันกระโดดหลายครั้งแต่มันพลาด โอ้โหไม่ได้แล้วอ่ะบ้านหลังเบลอเบลาต้องมาเสียตังค์ซ่อมรั้วอีกแล้วอ่ะหนูเป็นหมานะลูกเฮ้ย นี่เห็นไหมรอยเล็บอ่ะ เอาเธอแสดงว่ามันไม่ได้กระโดดครั้งเดียว มันมีไว้ขังหมาไม่ใช่มีให้หมาปีน
แล้วนี่
มันไม่ได้กระโดดครั้งเดียวมันกระโดดหลายครั้ง เนี่ยมันกระโดดหลายครั้งมันพลาด เห็นบ่เก่งบอกแล้วเขาเจ้าสิว่าเก่งสร้างภาพบ่ได้สร้างภาพ จะแม่นมึงเหลียวคักเหลียวเบิ้งหัวนี่เหลียวเบิ้งหลังคานี่จะแม่นมึงเหลียวเบิ้งคัก เฮ้อจะแม่นโพดโพ่เหลียวเบิ้งหัวเหลียวเบิ้งหลังคาเหลียวเบิ้งอยู่หันมึงเกิดเป็นหมาได้อบ่แม่นลิง ย่างอยู่ได้ย่างเลาะหัวนั่นโตอื่นเอาคือบ่เป็นคือมึง ย่างเหลียวเบิ้งหลังคาว่าสัน พูน่ะสายตามันพี่น้อง มองดูหลังคาดูที่จะออกได้วันไหนยายเผลอแล้วเจอกันนะหลังคา มันเกินไปไหมพี่ผมเลี้ยงดูเบิ้งมันเหลียวเบิ้งหลังคา มันของมันโดดเด้แต่มันผาดตกลงมาถือต้นไม้หักใช่แล้วมันก็เลยยางเลาะเบื้องหลังคา กูเทศในมึงสมใจ EP นี้ผมจะทำตาม ความหมาแบบทุกคนก็ต้องมีความหวังใช่ไหมความฝันใช่ไหมผมจะมาให้ตามความหวังความฝัน มึงเหลียวมึงหยังกระดอกกระเดียแถหลังคานี่ฮะ มันมีหยังหัวนี่ มันกับพวกมีหยังมันก็เป็นเหล็กแข็งๆนี่จับดูเนี่ยมันเป็นเหล็กแข็งๆเนี่ยมันเป็นแค่เหล็กแข็งๆมันเป็นแค่ปูนแข็งๆเนี่ยมองทำไมนักหนาหรืออยากรู้เหรอมันกินได้ไหมมันกินไม่ได้ ปีนทำไม ออกไปแล้วจะมีอะไรออกไปมันก็ไม่มีอะไรเอาเบิ่งดูนี่ จำอีกซะละ
จำเด้ นั่นนั่น
คุณน่ะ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 พี่น้องเบิ้ง เบิ้งความเก่งมัน คุณน่ะ ผู้ใดว่าผม ผู้ใดที่บอกว่าใครที่บอกว่าเราเซตฉากนะครับดูไว้เลยว่ามันไม่ใช่ธรรมดานะคือน้องจะใช้ขาเกาะนะ เบิ้งนี่เมื่อกี้มันเกาะแล้วมันผ่าตก คุณน่ะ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  คุณน่ะใครที่บอกว่าเราสร้างภาพนะครับจับหมาไว้บนรั้วแล้วแบบว่าแกล้งว่าหมาปีนหรือเปล่าอ่ะดูไว้มันใช้ขานี่เกาะแต่ว่าเมื่อกี้มันอาจจะเกาะพลาดแล้วมันตกลงมาน่ะลงมา คุณน่ะคุณน่ะเบิ้งเด้อ
เว้ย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 
เบิ้งเด้อเบิ้งเด้อนั่น เห็นบ่พี่น้องเห็นไหมว่ามันขึ้นได้
เว้ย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 
โอ้โหขอแน่นจริงขอแน่นจริงแน่นจริงแน่นจริง แล้วมันลังไว้อ่ะพี่ ลังไว้ คือเหมือนเขาใส่ขาเกาะอันมาตัวนี้เห็นป่ะนี่
อืม เอาลงให้ได้นะ
อุ้ยอุ้ยมันเก่งโตสูเลยมา ลงมาลงมา ลงมา โอ้โหพุ่นน่ะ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 
อย่าล้อเล่นนะ
หัวบักอันนี้มันเก่งโตสู้
อย่าล้อเล่นกับฉัน
ตรงยกมันขึ้นเอานี่มันเอาใช้ขาหน้าเกาะ ยกขาหน้าขึ้น บ่ลงติมึงสิสู้ก็ได้ติ
เออสร้างภาพจำให้มันแล้วว่านี่
ไม่ได้หรอกรั้วมันมีไว้กันขโมยเข้าออก มันมีไว้ขังหมาไม่ใช่มีให้หมาปีน
ยังแนมอยู่เนี่ย
มันมีอย่างเฮ้ นั่นแหละครับพี่ๆ บอเมียน บ่ได้ได้นี่เพราะว่าเมื่อกี้มันกระโดดตรงนู้นเนี่ยใบไม้ต้นไม้หักอ่ะเนี่ยมันกระโดดตรงนี้เมื่อกี้แล้วมันพลาดพี่ๆ ไม่ใช่ว่าผมสร้างภาพจำนะครับคือเมื่อกี้น้องกระโดดตรงนี้นะครับเกาะขึ้นไปตรงนี้โอ้นี่ไงเห็นบอสอย่าบอกว่าบ่มีหลักฐาน เฮ้ย นี่เห็นไหมรอยเล็บอ่ะ เอาเธอแสดงว่ามันไม่ได้กระโดดครั้งเดียว มันไม่ได้กระโดดครั้งเดียวมันกระโดดหลายครั้ง เนี่ยมันกระโดดหลายครั้งมันพลาด เห็นบอเก่งบอกแล้วพระเจ้าสิว่าเก่งสร้างภาพบ่ได้สร้างภาพ มันกระโดดหลายครั้งแต่มันพลาด โอ้โหไม่ได้แล้วอ่ะบ้านหลังเบลอเบลาต้องมาเสียตังค์ซ่อมรั้วอีกแล้วอ่ะหนูเป็นหมานะลูกลงไปเลยเห็นไหมครับใครที่บอกว่าเรานะครับจัดฉากนะครับบอกแล้วก็มาดราม่าใส่เราว่าคุณนั่นแหละเอาหมาไปเกาะไว้บนกำแพง นี่นะครับหลักฐานนะฮะนี่นะฮะหลักฐานนะครับนี่นะครับหนึ่งนะครับโอ้โหเป็นรอยเล็บไปหมดเลยนะครับนี่หลักฐานนะครับ หลักฐานนะครับ หลักฐานนะฮะหลักฐานนะครับเป็นรอยเล็บเข้าไปเลยนะครับพี่ๆนะฮะแล้วต่อไปนี้ก็คือ หมดดราม่านะครับว่าโอ้ หมดดราม่านะครับว่าผมนะครับจับหมาไว้ปีนรั้วนะครับเราไม่ได้ทำนะครับ มันทำเอง วันนี้ผมขอจบการ พาดูแค่นี้ เดี๋ยวผมจะพาติดตามพฤติกรรมข้าวเหนียวต่อนั่นเห็นบอเห็นบอ เห็นบอผมบ่ได้ให้ภาพจำผมบอกแล้วหมาตัวนี้มัน ผิดปกติจับเข้ากรงกันเลย เฮ้ย ไม่ต้องเดินรอบเข้ากรงไปเลย เพื่อไม่ได้เพื่อไม่ได้ เข้าบ้านเลย มันฉลาดเกินไป มันฉลาดเกินไปใช่ไหมพี่คิดว่าน้องฉลาดเกินไปใช่ไหมหมาที่ไหนมันจะทำแบบนี้ได้หิวน้ำน้องฉลาดเกินไปนะพี่ๆสำหรับวันนี้ผมขอจบการพาทัวร์เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบคลิปน้องข้าวเหนียวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วุ่นวายสตอรี่ Channel ผมกลัวมากเลยว่าตอนดึกๆน้องจะปีนรั้วคลิปนี้คงหายสงสัยแล้วนะครับว่ามันปีนเองได้จริงๆหรอรอยเล็บเป็นหลักฐานขนาดนี้ วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว <laughs> ค้างบักสลัดลายกันอยู่ทั้งสี่แหละ เรียบร้อยตัวสลัดลาย โอ้ หมดอนาคตดาวรุ่ง